สวัสดีครับนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้นะครับกลับมาพบกับครูอาร์ตอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันเรื่องของแบบรูปของจำนวนนะครับที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันเป็นยังไงเรามาลองดูนะครับ อ่าคุณครูมีรูปอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่รูปนะครับตอนนี้แต่อยากจะทราบว่ารูปที่ห้าเนี่ยมันจะมีลักษณะอย่างไรและมีรูปสี่เหลี่ยมอยู่ทั้งหมดกี่รูปนะครับรูปที่หนึ่งเป็นแบบนี้ รูปที่สอง รูปที่สาม รูปที่สี่แล้วรูปที่ห้ามันจะเป็นรูปแบบไหนนะนะครับลองมาดูกันเด็กๆลองสังเกตดูนะครับ อ่า เด็กๆลองสังเกตดูนะครับว่าแต่ละรูปนะครับรูปที่หนึ่ง สอง สามและสี่เนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงครับ อ่ามันเพิ่มขึ้นนะครับบางคนบอกเพิ่มขึ้นมันสูงขึ้นมันใหญ่ขึ้นนะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับบางคนอาจจะเห็นนะครับว่ารูปที่หนึ่งรูปที่สองครับ อ่ารูปที่สองเนี่ยมันจะมีชั้นด้านล่างเพิ่มมา หนึ่งชั้นเห็นไหมครับ และรูปที่สามนะครับมันก็จะเพิ่มชั้นจากรูปที่สองอีกขึ้นมาหนึ่งชั้น รูปที่สี่ก็จะเพิ่มชั้นจากด้านล่างของรูปที่สามขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนั่นเองอ่าหรือบางคนบอกเอ๊ะไม่ใช่นะมันต่อชั้นจากข้างบนต่างหากอ่าอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับคือมี อ่ารูปสี่เหลี่ยมนะครับสามชิ้นต่อลงมาจากข้างบน รูปที่สามก็ต่อเพิ่มขึ้นไปนะครับและรูปที่สี่ก็ต่อเพิ่มขึ้นจากรูปที่สามอีกฉะนั้นรูปที่ห้ามันควรจะมีลักษณะเป็นยังไงครับ อ่ามีลักษณะเพิ่มขึ้นอีกกี่ชิ้นครับ อ่าเพิ่มเพิ่มรูปสี่เหลี่ยมไปอีกสามรูปนะครับอ่า เราได้รูปแล้วรูปที่ห้าคราวนี้ลองมาดูนะครับตัวเลขจำนวนนะครับรูปสี่เหลี่ยมในแต่ละรูปอ่า นับดูแล้วรูปที่หนึ่งได้ทั้งหมดกี่รูปครับสี่เหลี่ยม มีหกรูปนะครับรูปที่สองก็มีเก้ารูปรูปที่สามมีสิบสองรูปรูปที่สี่มีสิบห้ารูปนะครับฉะนั้นรูปที่ห้าควรจะมีเท่าไหร่เด็กๆลองสังเกตจากรูปแล้วก็ตัวเลขเป็นยังไงครับ อ่ารูปที่หนึ่งนะครับมารูปที่สองมันก็จะเพิ่มขึ้นสามรูปที่สองมาหารูปที่สามก็จะเพิ่มขึ้นอีกสามรูปที่สี่ รูปที่สามมารูปที่สี่ก็เพิ่มขึ้นอีกสามรูปสี่มารูปห้าก็เพิ่มขึ้นอีกสามจำนวนก็เช่นเดียวกันนะครับจากหก มาเป็นเก้า หกแล้วเพิ่มขึ้น เจ็ด แปด เก้าเพิ่มขึ้นสามนะครับเก้าแล้วมาสิบสอง เพิ่มขึ้นอีกสาม สิบสองมาสิบห้าก็เพิ่มขึ้นอีกสามฉะนั้นสิบห้าต้องเพิ่มขึ้นอีก สามเหมือนกันนะครับสิบห้าเพิ่มขึ้นอีกสามก็จะกลายเป็นสิบแปดฉะนั้นรูปที่ห้าเนี่ยเราก็จะมีจำนวนคือสิบแปดนะครับ ลักษณะ แบบนี้นะครับ เด็กๆจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยเป็นลักษณะของมีความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องกันแบบนี้นะครับ เราจะเรียกว่าเป็นแบบรูปนะครับ ซึ่ง ข้อนี้จะเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสามนั่นเองนะครับ ซึ่งแบบรูปของจำนวนนะครับ ก็จะมีมากมายหลายแบบเลย ไม่ได้มีเฉพาะแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละสามนะ เราลองไปดูนะครับ มีแบบอื่นอีกนะครับ อ่ะข้อนี้นะครับจำนวนถัดไปในแบบรูป หนึ่งร้อยหกสิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คือจำนวนใดนะครับ อ่ะ ครับ เราจะต้องหาตัวเลขถัดไปนะครับ จากตัวเลข หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นั่นเองนะครับ เด็กๆลองสังเกตดู จากตัวเลข หนึ่งร้อยหกสิบสอง มาที่เลข หนึ่งร้อยหกสิบหก เลข หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ เป็นยังไงกันบ้าง อ่า มันมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ ตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ถูกต้องใช่ไหมครับ อ่า ตัวเลขเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราก็มาสังเกตดูจาก หนึ่งร้อยหกสิบสอง ไป หนึ่งร้อยหกสิบหก มันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะ ทำยังไงดี เราใช้ง่ายๆเลยครับ ก็คือคือใช้การนับนิ้วนั่นเองนะครับ เด็กๆกำมือไว้นะ หนึ่งข้างซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ กำมือไว้นะครับ เริ่มต้นที่เลข หนึ่งร้อยหกสิบสอง แสดงว่าตัวถัดไปที่เราจะนับก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับ ชี้ขึ้นมาหนึ่งนิ้ว หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า และ หนึ่งร้อยหกสิบหก ตอนนี้เราได้ทั้งหมดกี่นิ้วครับ เราได้ทั้งหมด สี่ นิ้วนะครับ แสดงว่ามันบวกเพิ่มขึ้น สี่ นั่นเองนะครับ อีกครั้งครับ หนึ่งร้อยหกสิบหก ไปเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่กันนะ เราก็นับนะครับ ตั้งต้น ตั้งต้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก แสดงว่าตัวถัดไปที่เราจะนับคือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็ได้ สี่ นิ้วเหมือนกันใช่ไหมครับ สี่ นิ้วเหมือนกัน แสดงว่ามันเพิ่มขึ้นมา สี่ หรือบวกไป สี่ นั่นเองนะครับ ตัวเลขถัดไปก็เหมือนกันนะครับ ให้เราใช้การนับนิ้วนะครับ ถ้าใครยังไม่คล่อง ถ้าใครคล่องแล้วอาจจะมองออกทันทีนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไปเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เนี่ยมันเพิ่มขึ้น สี่ และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ไปเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ก็เพิ่มขึ้นครั้งละ สี่ เหมือนกัน ฉะนั้นจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ไปเป็นตัวเลขถัดไปก็ย่อมที่จะเพิ่มขึ้น สี่ เช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้เนี่ยเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ สี่ ฉะนั้นจำนวนถัดไปนะครับ ในช่องสี่เหลี่ยมที่คุณครูวงไว้นะครับ ในช่องสี่เหลี่ยมสีเหลืองเนี่ยควรจะเป็นเลขอะไรครับ มันก็ต้องบวกเพิ่มขึ้น สี่ คือจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บวกอีก สี่ กลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นั่นเองนะครับอ่า ข้อถัดมาครับจำนวนถัดไปในแบบรูป เก้าสิบสี่ หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสิบ ช่องสี่เหลี่ยม หนึ่งร้อยยี่สิบหก คือจำนวนใดสำหรับในข้อนี้นะครับเราจะต้องหาจำนวนที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมหรือช่องว่างตัวนี้ว่ามันคือตัวเลขอะไรนั่นเองนะครับเด็กๆก็ลองมาดูนะครับสังเกตดูจากตัวเลข เก้าสิบสี่ หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสิบ อ่ามันเป็นจำนวนที่เป็นยังไงครับ มันเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อมันเพิ่มขึ้นเราก็ลองมาดูซิว่ามันเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าไหร่แสดงว่ามันต้องเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นแน่นอนเลยนะครับมาดูอ่ะตัวแรก เก้าสิบสี่ ไปเป็น หนึ่งร้อยสอง ลองนับดูนะครับ มันคือจำนวนที่เพิ่มขึ้นครั้งละ แปด นั่นเองครับเช่นกัน หนึ่งร้อยสอง ไปเป็น หนึ่งร้อยสิบ ก็เพิ่มขึ้นครั้งละ แปด ฉะนั้น นะครับตัวถัดไปก็ต้องเพิ่มขึ้นครั้งละ แปด และครั้งละ แปด เช่นเดียวกันแสดงว่าข้อนี้เนี่ยเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ แปด นะครับเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วจำนวนในช่องว่างเราก็สามารถหาคำตอบได้นั่นคือนะครับ ตัวถัดไปนะครับของ หนึ่งร้อยสิบ จะต้องเพิ่มขึ้น แปด แสดงว่าเราก็เอา หนึ่งร้อยสิบ บวกขึ้นไปบวกเข้าไปอีก แปด นั่นเองแสดงว่าจำนวนในช่องว่างมันคือ หนึ่งร้อยสิบแปด นั่นเองครับเห็นไหมไม่ยากเลยนะครับ สำหรับแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละเท่ากันนะครับเด็กๆก็ต้องอาศัยการสังเกตนะครับว่าจำนวนแต่ละจำนวนเนี่ยมันมีการเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าไหร่นั่นเองนะครับเมื่อเราทราบแล้วเราก็จะสามารถหาคำตอบได้ สำหรับการบ้านในวันนี้นะครับให้นักเรียนนะครับเขียนวันที่ให้เรียบร้อยแล้วก็เขียนลงไปในสมุดนะครับ คำสั่งคือแบบรูปต่อไปนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่และเติมจำนวนที่หายไป สำหรับข้อที่หนึ่งนะครับคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับเป็นการเฉลยไปด้วยเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งจำนวนคือ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ และช่องสี่เหลี่ยมนะครับ เด็กๆก็สังเกตดูนะครับ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า และ หกสิบ จำนวนมันมีการเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ลองนับดูนะ สี่สิบห้า มาเป็น ห้าสิบ มันเพิ่มขึ้นครั้งละ ห้า ห้าสิบ มาเป็น ห้าสิบห้า ก็เพิ่มขึ้นทีละ ห้า และ ห้าสิบห้า มาเป็น หกสิบ ก็เพิ่มขึ้นทีละ ห้า เช่นกันนะครับแสดงว่าข้อนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ ห้า นั่นเองนะครับให้นักเรียนนะครับเขียน บรรทัดด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับและขีดเส้นใต้นะครับตรงคำว่าเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ที่นักเรียนต้องใส่คำตอบนะครับแต่ละข้ออาจจะไม่เหมือนกันนะนะครับ อ่ะในเมื่อเรารู้แล้วข้อนี้เป็นการเพิ่มขึ้นทีละห้า ฉะนั้นนะครับ ตัวเลขหกสิบมันเพิ่มขึ้นทีละห้าจำนวนถัดไปเพิ่มขึ้นทีละห้าแสดงว่าหกสิบเพิ่มขึ้นอีกห้าเป็น หกสิบห้านั่นเองนะครับเสร็จแล้วหนึ่งข้อขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับนี่คือหนึ่งข้อนะครับเด็กๆหยุดวิดีโอไว้นะครับสำหรับข้อไหนที่เรากำลังทำอยู่นะครับเมื่อเสร็จข้อนั้นๆแล้วค่อยข้ามไปข้อถัดไปนะครับ นี่คือข้อสองและข้อสามนะครับ ข้อสี่และข้อห้าครับ เป็นยังไงกันบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับเรื่องของแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันนะครับเราก็ต้องใช้การสังเกตนะครับสังเกตแล้วก็นับให้ดีนะครับว่าเป็นการเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ทำการบ้านวันนี้เสร็จแล้วนะครับอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้ครูประจำชั้นด้วยนะครับสำหรับคาบนี้มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คาบหน้านะครับ